คือคือคือถ้าจะเน้นแต่ละงานก็อย่างเดียวคงไม่ได้ผมว่าตัวน้องเองเขาก็ทำงานของเขาเหมือนกันตัวเราเองก็เหมือนกันมันก็ใครสะดวกอะไรก็ไปตามทางแต่ว่าถ้าถ้าแมทช์เจอกันได้ก็ดีก็ดีใจก็โชคดีครับ อืม อ๋อผู้ว่าจ้างอืมครับผม อืม ครับ เอ่อ <clears throat> อย่างแรกเราทั้งสองคนเหมือนกันครับก็คือรู้สึกดีใจเวลาเรามีคนที่เรารักมากขึ้นเรื่อยๆเราดีใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่านอกจากเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเราก็ต้องดูแลพวกเขามากขึ้นเราก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยบ้านคู่บ้านเดี่ยวเราจะดูแลกันยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า
เฮ้ย ใครทักมาเมียไม่มีเวลาค่ะ
ก็ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมการใช้ชีวิตของผมกับน้องก็เหมือนเดิมเจอกันยังไง
มีปัญหาบ้างไหมคะเพราะว่าอาจจะแบบว่าสองสองกลุ่มมารวมกันอะไรอย่างนี้มีปัญหามีอะไรมาให้ฟังบ้างไหมเอ่ย
อืม
อ้าวเพิ่งซื้อ
อืม ใช่ผมว่าที่ทุกคนมาเหมือนมามารวมบ้านกันเพราะว่า ทุกคนรักในตัวตนของแต่ละคนอยู่แล้วและยิ่งละครเองเขาก็รักในสิ่งที่เราแสดงออกมาก็เลยทำให้ทุกคนเหมือนเหมือนมาช่วยเหลือกันมากกว่าโดยเฉพาะบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีกฎของเขาว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ทำไม่ได้ซึ่งซึ่งเราก็ยอมรับในสิ่งนี้
เนาะ
ไม่หรอกครับเรื่องคู่จิ้นมันไม่ได้ถึงกับกำหนดนะครับคนดูเท่านั้นเป็นคนตัดสิน ผมยังต้องทำหน้าที่ของผมต่อไปในการแสดงผมก็ต้องไปเล่นเรื่องอื่นแต่ถามว่าเราจะไม่เจอกันอีกไหมอาจจะมีเพราะว่าเดี๋ยวโปรเจกต์เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอีกก็มีโปรเจกต์ต่อไปเพราะฉะนั้น เอ่อในฐานะของคนเป็นคู่แล้วด้วยเนี่ยขอต้องให้น้องทำงานกับทุกคนให้น้องเขาได้เจอเคมีต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ได้กังวล
มี
รอมากกว่าว่ากลับมาเจอกันเมื่อไหร่เราก็ต้องทำงานให้ดีขึ้น
ไหนไหนไหนถ่ายได้ปะเอ้า
อ่าเล่นกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาจะจีบ
อืม อืม ครับ <chuckles>
ถ่ายวิดีโอเหรอโอ้โห
ของหนูเป็นเอ่อเอ่อกำลังจะเปิดเรื่องเพื่อเธอค่ะเป็นละครรีเมคค่ะก็จะเป็นแนวค่อนข้างดราม่า ไม่ดราม่า
อืม อืม
เออ เออ เขียนแยกอยู่
ครับ
พี่ออฟพี่ออฟรับไหมหนู
ครับขอบคุณมาก
อืม ไม่
อ๋อเหรอ
พี่ว่าทีวี พี่ว่าก้อนยาย่าหน่อยจ้า ยาย่าหญิง เออ มีอะไรอยู่เลย เอาจริงเหรอไม่เหมือนเชื่อเลยอ่ะเอาชมพู่ดูไหมเชื่อชมพู่ดูไหม
ขวาด้วยนะคะ
ขอขอกล้องเอสามข้างล่างครับ
ฟังขวาด้วยนะคะ
มีได้สปอนเซอร์ มีได้สปอนเซอร์
ต้องล่างเลยจ้า
ครับ นี่วันวันพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้ยี่สิบเก้าไม่ใช่พรุ่งนี้ วันอีกวันหนึ่ง วันพรุ่งวันพรุ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันมะรืนมะรืน อ่า โอเคไหม เชิญได้พี่จอครับครับ ครับ
ถ่ายแบบ
วันถ่ายแบบกุลสตรีนะครับซึ่งจะวางแผนวันที่หนึ่งนะครับมันสนุกมากครับเพราะว่า
ใช้ได้เลย
เรา หลังจากปิดกล้องไปไม่ไม่ค่อยได้เจอกันสงกรานต์แล้วก็กลับมาเจอกันงานจริงจังก็งานแรกแล้วก็
บรรยากาศ
สนุกสนุก
แล้วด้วยเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะแบบว่าอย่างพี่เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ไหนอ่ะ
เวทลุกเนาะ
เออเวทลุคอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอาปะ เดี๋ยวตัดให้
สูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่แล้วเขาเท่มากเขาใส่สูทนะครับเขาใส่สูทขาวดำสูทเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ที่แบบเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออ
ได้แป๊บ
ไม่ค่อยเห็นน้องลุคนี้แล้วการถ่ายมันจะมา reference งานเรามันจะเป็นเหมือนแบบ กึ่งกึ่ง street นิดนึงซึ่งน้องเขาชอบใส่ street อยู่แล้วถ้าดูใน ไอ จี เขาอะเออ
ของหวานเขาคอยดูแลน้องตลอดดูแลเรื่องผมผม
เย็นเยอะมากเลยนะ
อ่า
อาจจะเป็นตอนนั้นคือเหมือนแบบว่าสาวๆจับด้วยอะไร
ใช่ใช่คือคือต้องเล่าอย่างนี้ครับคือว่าข้างหน้างานเนี่ยมันจะมีโฟมใหญ่มากคือใครเดินเข้ามามันจะเหยียบแล้วจะแตก เออเขาต้องกระโดดซึ่งเราอยู่ในในงานใกล้ๆตัวเขาก็รู้สึกแบบมันไม่ได้ยากเลยที่คอยว่ามันตกมาแค่ทักให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นคือคือเราก็ช่วยเหลือได้ก็ทำ <chuckles> ก็ก็ก็ผมว่าเป็นใครใครก็ทำแล้วก็มันมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเราเราหน้าที่เราก็ทำเราก็ทำ
เรียนเยอะมากเลย
สูง
ก็ก็อยากให้ฝากติดตามชมนะคะ เราสองคนได้ในหนังสือสิแต่ว่าก็ขอให้เอ่อยังยังไม่บอกบอกนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฝากค่ะฝาก
อ๋อใช่
ด้วย
ใช่
วางแผนที่หนึ่ง ได้ประมาณ
ใช่ครับก็ยังมีอีกหลายหลายเพจให้ติดตามกันแล้วผมว่าแฟชั่นต่อไปที่เราจะได้เห็นน่ารักดีครับก็ฝากติดตามผลงานละครของเราด้วย
ปวดเอวว่ะ
ครับ เอส เอสไปฝากเล่น
พี่ขอ
ครับ เอสสาม เอสสาม เอสสามว่าไงครับ
อืม ค่ะเขาดึงไปอะค่ะ
มีใครเอาผมไหมครับ มีแยกเป็น
ดอกเดียวพี่แต่แยกเป็นสอง
มาก